สวัสดีครับ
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 เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยว
อะไรแหลม
ทุยวันนี้ครับเดี๋ยวพี่เก่งกับน้องบอยจะมาร้องเพลงการตามเสนอให้ฟังนะครับ
กำตามเสนอ
เฮ้ย
กำตามสนองเอ้ยถูกแล้ว
เฮ้ยถูกแล้ว
ฮามาก
คาเฟ่มาก
โยจีจีก่อนดิ
ตึงโป๊ะเอโอจีจี
จิจิเกตตอนบอย
อันนี้อยู่กับน้องตั๊กแตนนะครับ
ชลดี ผิด
น้องกระแตนทรพี
ตั๊กตาชลดี
ตั๊กแตน ตั๊กแตนทร
มั่วๆนะ
ตึงโป๊ะไป
พอเหอะ แต่ สามีเขา
นี่เป็นหมอนะครับ
หมออะไรหมออะไร
หมอเผีย
เป็นอาหมวยนวดคอ
พอแปลว่าอะไร
ไม่ใช่เป็นหมอนะครับเป็นผอ
อ๋อคืออะไร
ผอแปลว่า อ่านครับ
อ๋อหมออัน
หน้าผู้ใหญ่อย่ามาใกล้ได้มากกูกลัวมากเลย
เริ่มวี
กูตายเวียงเริ่มเหวี่ยง
ตกใจจุงเบย
มัน จะออกไปสั่งแค่เยอะมาก
อันนี้แฟนผมนะครับ
อุ้ย
ต้มตำครับต้มตำครับ ลงแล้วเหรอลง
คันโจฮะ
ติดเลทครับติดเลทครับ
ติดเลทนะครับ บอยคันอะไรดีครับ
คันหู
เกาให้ดูหน่อยดิ
พี่เนยืม
ไม่เอา
เอียเอียเอียเหลือสอง
โอเคครับแล้วก็อยู่กับน้องๆ
เดี๋ยวไปอ่านอันนี้
พี่เนคันหู
เราจะพารู้จัก หัวหน้ากลุ่มของเรานะครับ ชื่อเทอาครับ
เทโอครับ
ครับแล้วก็อยู่กับ กัตโต้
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 เฮ้ย
เฮโยจีจีดิ
เฮ้ยอะไรนะ มันพูดไงวะ ต้องให้น้องบอยน้องบอยน้องบอยทำได้ จีจีอะไรนะ
เอโอจีจี
เออเฮ้ยโยจีจี
โอเคครับมาถ่ายแค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ไปแล้วนะครับบ๊ายบายหน้าเดียว
คือจะบอกความจริงว่าเป็นน้องของพี่เอกกี้นะครับ
ไม่
อันนี้ค้างจริงนะครับค้างจริง
จะไปกันแล้วเนี่ย จะไปกันแล้วเนี่ย
โอเคครับไปแล้วบ๊ายบาย